โม่ง ทั้ง10โม่งนะฮะทั้ง10โม่งโดยแบ่งเป็น3เส้นทางนะฮะ พ่อหลวงหันนะฮะซึ่งอยู่ที่สันกลาง
10 โมง10 โมงคือเป็นตัวแทนของ10ตำบลในอำเภอสันกำแพงแล้วก็ 12 แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสันกำแพงของเรานะครับ
โม่งแปลว่า
โม่งแปลว่าที่รวมเป็นโม่งเป็นที่อยู่ของคนที่
เป็นห้อง
เป็นห้องเป็นโม่งที่
เป็นโม่ง
วัดป่าตาลนะครับซึ่งเข้มแข็งในด้านวัฒนธรรมนะครับแล้วก็บัวพัดแฟคทอรี่นะครับตรงมาก็เป็น
คนรุ่นใหม่เป็นลักษณะร่วมสมัยของที่นี่นะครับเป็นโม่งโหลงหิมคาวนะครับเป็นหัตถกรรม มีน้องลูกนิ่มมีน้องลูกนิ่มกับน้องบีนะครับซึ่งเป็นเจนที่3ของที่นี่นะฮะมาช่วยดูแลรับบริหารอันนี้ของโม่งกองดีมีสินครับซึ่งมีสิ้นสันกำแพงเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญมีฐานการเรียนรู้20ฐาน นะครับ
อันนี้เดี๋ยวมีของมอบท่านนายก2ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นภาพเก่าในอดีตท่านทักษิณครับที่เป็นภาพ ได้หลาย ครับผมใช่ครับเป็นโรงงานทอผ้าไหม
ตอนนั้นสมัย
เด่นเรื่องผักอินทรีย์มาทำเป็นตลาดในทุกๆวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มี งานปักนะครับที่สวยงาม งานปักที่สวยงามจุฑานะครับเป็นแม่จุฑาที่เด่นเรื่องเตาตีมี่ครับการเปิดเตาตีมี่ อันนั้นเป็นเครื่องลาบเมืองนะครับซึ่งเอามานำเสนอ ซึ่งเราเคยได้ยินลาบเมืองแต่เราไม่ค่อยรู้ว่าลาบเมืองมีสมุนไพร
ของเราจะเป็นมีดลาบที่พัฒนาจากมีดลาบธรรมดาเป็นมีดลาบที่สู่ครัวเชฟค่ะ chef's table ค่ะ นี่ลองจับด้ามดู
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ
เป็นมีดสำหรับลาบอาหารเมืองเนี่ยถือว่าชื่อก็คือลาบ
อันนี้
เป็นอาหารสำคัญมากๆในช่วงปีใหม่
ครับผม
และการรับแขกที่สำคัญใน
ยังไม่ทำคมครับ อันนี้มันตัด
น้อง
ลูกสาวไปไหนลูกสาว
ที่มีความเด่นเรื่องการปัก
ก็จะต้อนรับอยู่เป็นอย่างอดไม่ได้ยอมมาเกิดนะเจ้า
แล้วก็
ขอบคุณที่หนูส่งถึงบ้าน
คนที่มีผู้สูงอายุที่มีอายุยืนที่สุด
ให้เลขามาหา
นะครับ
ใช่ใช่